ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมารับฟังถึงเรื่องราวของพลร่มหญิงดิ่งพสุธารุ่นแรกของไทยค่ะ คุณนภายอดยิ่งนะคะ ที่ต้องไปโดดร่มในหลายพื้นที่เพื่อให้ประชาชนได้รับชมหารายได้สร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาลร่วมกับทหารชายและทหารอเมริกัน เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ตอนนี้ขอเชิญรับฟังสารคดี รายการภาพเก่าเล่าตำนานโดยปู่แป๊ะพลเอกนิพัฒน์ทองเล็ก ตอนยอดหญิงนักดิ่งพสุธาค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆครับ ปู่แปะโชคดีมหาศาล ที่กัลยาณมิตรทั้งหลายช่วยควานหาตัวยอดหญิงนักดิ่งพสุธา ชุดแรกของประเทศไทยจนพบตัว ไม่รีบบอกรีบเล่า เดี๋ยวแก่เฒ่า แล้วปู่แปะจะกลายเป็นคนเลอะเทอะ ปัจจุบันท่านอายุ แปดสิบหก ปี พักอาศัยอยู่ในจังหวัดลพบุรี ดินแดนของทหารพลร่ม คุณนภายอดยิ่ง สุภาพสตรีท่านนี้ คือหนึ่งในสี่คน ที่กลายมาเป็นนักเหินเวหา เธอต้องมาโดดร่มเหินเวหาจากคำสั่งของผู้บังคับบัญชา และด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบของเธอ ในฐานะเจ้าหน้าที่ ผลิต ตรวจและซ่อมร่มชูชีพให้กับบรรดาทหารพลร่มทั้งหลายใช้โดด คุณนภาเป็นชาวลพบุรีโดยกำเนิด ในฐานะลูกจ้างของกองทัพบก เธอทำหน้าที่ที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า rigger ที่ต้องผ่านการฝึก ในฐานะผู้รับผิดชอบชีวิตนักโดดร่ม ตัวร่ม ที่ต้องนำมาเย็บด้วยจักร เชือกที่ใช้ อุปกรณ์ทุกชนิด จะต้องใช้ได้จริง ไม่ขาดหลุดรุ่ย ไร้อุบัติเหตุ และหน้าที่ของ rigger จะเป็นคนคนหนึ่งที่จะต้องตรวจตะขอเข็มขัดเชือกทุกเส้น ถ้าผิดพลาดมันคือชีวิตที่ต้องสูญเสีย ปู่แป๊ะขอย้อนประวัติการโดดร่มพอเป็นสังเขปนะครับ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศสองพันสามร้อยสี่สิบ อยู่ในช่วง รัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่หนึ่ง ชาวฝรั่งเศสชื่อนายอังเดรชัก กาเนรัง คือผู้ที่มีความคิดพิสดารผลิตร่มชูชีพขนาด ยี่สิบสาม ฟุต แล้วไปโดดลงมาจากบอลลูน ที่ความสูงประมาณ สามพันสองร้อย ฟุต เขาตกลงถึงพื้นได้รับบาดเจ็บ เหตุการณ์เกิดขึ้น ที่ท้องฟ้ากรุงปารีส ต่อมา ลูอิส เซบาสเตียน เลนอมง ชาวฝรั่งเศสอีกเช่นกัน ริเริ่มนำเรื่องของการโดดร่มมาใช้ในกองทัพ เพื่อส่งทหารไปในพื้นที่ที่ยากลำบาก เพื่อทำการรบ โดยโดดจากเครื่องบิน การโดดร่มหรือการส่งทางอากาศ กลายเป็นทางเลือกในการทำสงครามในระยะต่อมา มีการจัดตั้งหลักสูตรโดดร่มขึ้นทั้งในยุโรปและอเมริกา พลร่มที่มาโดดลงในแผ่นดินไทยกลุ่มแรก คือกลุ่มเสรีไทย ที่มาโดดลง เมื่อ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มีสุภาพบุรุษอเมริกัน เข้ามาฝึกโดดร่มให้กับตำรวจตระเวนชายแดนไทย เขาเป็นเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ อเมริกัน ชื่อจริงคือเจมส์วิลเลียมแลร์หรือเราเรียกท่านว่าบิลแลร์ และต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จึงมาฝึกให้กับทหารบก ซึ่งกลายมาเป็นทหารพลร่มณค่ายเอราวัณ การโดดร่มแบบมาตรฐานคือการโดดโดยมีสายดึงประจำที่ หรือที่เรียกว่า static line เพื่อดึงร่มให้เปิดออกขณะนักโดดหลุดออกมาจากประตูเครื่องบิน เชือกทุกเส้นต้องมัดเรียงกันเป็นระเบียบ ร่มในถุงต้องถูกพับมาอย่างถูกวิธีโดยเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่า rigger ซึ่งกองทัพไทยโดยมากจะใช้ผู้หญิง สงครามโลกครั้งที่สองคือมหากาพย์แห่งการใช้ทหารพลร่ม การโดดร่มพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง คือการกระโดดออกมาโดยไม่มีสายดึงประจำที่ แต่นักโดด จะต้องมาเปิดร่มเองกลางอากาศ ที่เรียกภาษาอังกฤษว่า skydive หรือภาษาไทยก็คือดิ่งพสุธา ซึ่งต้องมีการฝึก ต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งกล้าหาญ เพราะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น มาพรากหลายชีวิตจากการฝึก รวมทั้งการปฏิบัติการจริง ขณะนี้พร้อมแล้วที่จะได้คุยกับยอดหญิงนักดิ่งพสุธารุ่นแรกของประเทศไทย คุณนภายอดยิ่ง ครับสวัสดีพี่นภายอดยิ่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ
<laughs> ครับ ทางรายการซึ่งผมทำอยู่ในขณะนี้นะครับ
ค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ดีใจที่สุดที่มีโอกาสได้พบเรื่องราวของพี่นภา ซึ่งผมเองก็เป็นทหารรุ่นหลังนะครับ ที่ได้ติดตามงานของพี่นภารวมทั้งสิ่งที่พี่นภาได้ฝึกหัดแล้วก็กลายเป็นพลร่มหญิงรุ่นแรกๆ ต้องขอบคุณนะครับที่มาพูดคุยด้วย พี่เข้ามาไปอยู่ในกองพทสกอใช่ไหมครับ ตอนนั้นในช่วงแรกเลยเนี่ย เมื่อปีพศ
ช่วงแรก ช่วงแรกเลยอยู่ป่าหวายก่อนค่ะ ก็โดดร่มดิ่งพสุธาตั้งแต่ปีศูนย์เจ็ดเนี่ยอยู่ป่าหวาย
อืม
แต่พอมาปีหนึ่งศูนย์ก็มีสกอเกิดขึ้นก็ผบเนตก็ให้ให้ไปรวมไปอยู่ที่โน่นหมดค่ะ
ตอนอยู่ป่าหวายเนี่ย เอ่อ เป็นข้าราชการไหมครับ
อาสาสมัครค่ะ
อาสาสมัครเลยครับ
ค่ะ
เอ่อ เพื่อโดดร่มโดยเฉพาะเลยหรือว่าทำอะไรครับ
โดยเฉพาะค่ะ
อืม มีการตั้งทีมขึ้นมาใช่ไหมครับ
ตั้งทีมนักดิ่งพสุธาที่ป่าหวายค่ะรุ่นแรกเลยค่ะเริ่มแรกเลยมีอยู่แค่สี่คนค่ะแบบชอบอ่ะคนชอบก็แล้วก็ชวนแต่ที่จริงท่านเองไม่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 อยากจะไปโดนหรอกกลัวแต่พอว่าเนกให้ขึ้นเครื่องให้ลองขึ้นเครื่องดูก็ขึ้น
อืม
จะถามเมาไหมบอกไม่เมาอ่ะแต่ก็กลัว
ตอนนั้นเนี่ยขึ้นเครื่องอะไรจำได้ไหมตอนนั้น
อืมคอปเตอร์ค่ะ
อ๋อครับ แล้วก็ต่อสายก่อนใช่ไหมครับ
ต่อสายก่อนต่อต่อสายอยู่ตั้งโอ้โหเกือบยี่สิบครั้งค่ะเขายังไม่แน่ใจว่าผู้หญิงจะทำได้ไหม
ช่วงฝึกหัดในความสูงสักเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณสามพันสามพันเนี่ย
อืม
แล้วเรามาปล่อยประมาณสองพัน ก็โอ้โหหลายครั้งเกือบยี่สิบครั้งอ่ะ คือก็ ที่ต่อสายเสร็จ ก็ พอพอตัดสายแล้วยังให้มาต่อสายอีก ถ้าทางทางไม่ดีต้องมาต่อสายใหม่ ถ้าทางดีแล้วถึงจะปล่อยให้ตัด
ทีนี้เมื่อ เข้าที่เข้าทางแล้วคิดว่าตัดสายแล้วทั้งสี่คน เริ่มทำอะไรครับเขาส่งไปโดดแข่งใช่ไหมหรือยังไง
ก็ยังไม่ได้ไปโดดแข่งแล้วค่ะเพียงแต่ ว่า เขาก็รับสมัครใหม่เด็กเด็กใหม่ขึ้นมาอีก
อืม
เด็กใหม่ขึ้นมา ก็ ไม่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 ค่อยเหลืออยู่ <laughs> บางคนก็กลัวออกไปเลย
พอปีหนึ่งศูนย์ใช่ไหมครับไปตั้งกองพอกองพลาธิการส่งกำลังทางอากาศใช่ไหมครับ
จ้ะ
พี่แล้วก็ทีมงานโดดร่มทั้งหมดเนี่ยก็ย้ายเข้าไปอยู่ในนั้นเลยใช่ไหม
ก็ เพราะว่าเนกให้ไปรวมกันอยู่ที่ที่ที่สวอค่ะ พับร่มแต่งร่มสารพัดเจาะร่ม
จากร่ม พี่โดดร่มกลมสักกี่ครั้งครับ
ร่มกลมไม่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 ได้โดดเลยค่ะเดโดดไม่ได้ เพราะว่าเคยเคยเดินร่มบีสิบสองแล้วเนี่ยไปโดด
อืม
ไม่ไม่ได้โดดกับเขาเลยค่ะกลัว
อืม
ร่มนั่นมันบังคับยาก
ครับ แล้วพี่มาใช้ร่มเหลี่ยมเลยเหรอ
ร่มเหลี่ยมนี่ฉันฉันตอนนั้นยังไม่มีจ้ะ
อืม
ร่มเหลี่ยมนี่มีทีหลัง
อ้าวแล้วแล้วเอ่อตอนแรกที่บอกว่าฝึกโดดมาก่อนต่อสายยี่สิบครั้งแล้วก็ตอนหลังมาตัดสายเนี่ยตอนนั้นร่มอะไรครับเนี่ย
บีสิบสองทั้งนั้นเลย
บีสิบสองทั้งนั้นก็คือร่มกลมอะใช่ไหมครับ
ร่มร่มมันร่มกลมแต่มาเจาะ ไม่ไม่ไม่ใช่สีเขียวนะร่มสีขาวแสดสีแสดสีน้ำตาล ร่มบีสิบสองอ่ะ อายุของมันอ่ะถ้าฝรั่งเขาไม่ใช้แล้วอ่ะ คนไทยยังมาดัดแปลงใช้ค่ะ ฝรั่งเขาไม่ใช้แล้ว
ครับแล้วไอ้รอยผ่าเนี่ยของร่มเนี่ย มันเกิดขึ้นจากอะไรครับเรามาผ่าเองไหมหรือ
ผ่าเองอ่ะผ่าเองให้ลมวิ่งไวหรือวิ่งช้าตกช้าเจาะแล้วถ้าลมมันวิ่งช้าก็เจาะให้ให้มากขึ้น ถ้าวิ่งเร็ว ก็ต้องน้อยลงแล้วแต่น้ำหนักตัวคนด้วย ถ้าเจาะเองอะไรเองนะแต่งเองถ้ามันเดินช้าเราก็เจาะให้กว้างไปถ้ามันเดินไวเกินไปเราก็ปิดช่องมั่ง ก็ สาม สี่สามสองหนึ่ง สี่ช่องแต่ว่า ถ้าจะให้ลงไวก็เจาะให้กว้าง ถ้าจะให้ลงช้าหน่อย
อืม
ก็เจาะให้เล็กลงมาแล้วย่อลงมา
พอพี่เข้าไปทำงานในกองพลาธิการส่งกำลังทางอากาศนะครับก็ พับร่มตรวจร่มซ่อมแซมใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โห ร่มตอนนั้นมีสักเท่าไหร่ครับจำนวน เป็นร้อยไหม
ล่ม ไม่ไม่เป็นร้อยอ่ะเพราะว่า มัน บางคนไม่มีก็ เปลี่ยนเอาเอาไปโดดกันแต่มาตอนโดดร่มมิตรภาพไทยอเมริกันน่ะ
ครับ
ตอนนั้นน่ะมีร่มใช้เยอะหน่อย ฝรั่งเข้ามา มาให้เจาะมาให้ผ่าแล้วเขาก็ให้ใช้ด้วย
ทีนี้พอเป็นทีมขึ้นมาแล้วเนี่ย ทำอะไรกันต่อครับสำหรับทีม
ทีมก็ ที่ก็ทำงานธรรมดาข้างในนั่นแหละฮะแต่แต่แต่ถ้ามีงานอะไรข้างนอกแบบเป็นการกุศลเนี่ย เขาก็มาเอาร่มให้ให้โดดร่มบีสิบสองสร้างโรงเรียนมิตรภาพแล้วก็ ไอ้แบบบางทีก็โรงพยาบาลสร้างโรงพยาบาล ให้โดดโดดสร้างโรงเรียนที่มิตรภาพอะไรทั่วทั่วเนี่ยทั่ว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 ประเทศเลย ที่จริงก็กลัวนะฮะแต่ก็
อืม ครับ
กล้าตัดสินใจลงเท่านั้นแหละ
พี่เคยโดดสูงที่สุดระยะสักเท่าไหร่ครับ
แปดพันค่ะ
แปดพัน
ค่ะ
แล้วก็ ถ่วงเวลาสักเท่าไหร่
มันใช้ใช้นับเอาเครื่องวัดก็ไม่มี
อืม เครื่องวัดที่ใส่ที่ข้อมืออะไรตอนนั้นยังคงไม่มีอะนะ
ไม่มียังไม่มีค่ะใช้นับอ่ะ
ใช้ นับในใจเอา
มันคงไม่ในใจอะดังด้วย <laughs> ต้องนับให้หูได้ยินด้วย ใช้สมองด้วยหลายอย่างจังเลย
พี่ห้อยพระห้อยอะไรไหมครับตอนนั้น
ห้อยเยอะเลยจ้ะคิดถึงพ่อถึงแม่ <laughs> เวลาจะขึ้นแม่ก็บอกให้เอามือแตะ แม่แม่แม่พระธรณีเสยเสยผม
อืม
แล้วก็ค่อยใส่หมวก ก็ต้องทำอย่างนั้นทุกครั้งเลย
ทีมงานที่เริ่มกันมาบุกเบิกกันมาสี่คนเนี่ยนะครับยังอยู่กันครบไหมครับพี่
นะ เสียชีวิตไป สองแล้วแล้วเหลือเหลืออีกคนหนึ่งแต่ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนเพราะเขาไม่ได้ทำงานที่นี่
ครับ อ่า นอกจากที่โดดจากเครื่องเฮลิคอปเตอร์แล้วเนี่ยพี่ได้โดดจากเครื่องชนิดไหนอีกครับ
เครื่อง สี่ร้อยสามสิบเคย ก็ สี่สิบเจ็ดก็เคยค่ะ
พี่ได้ เกาะหมู่ลงบ้างไหมครับได้ฝึกตอนนั้นบ้างไหม
เคยเคยเกาะหมู่ครั้งหนึ่งที่นครสวรรค์นะคะ กับครูฝึก
อืม ครับ
แต่แต่ตอนนั้นครูฝึก มา ถอดเอาร่มใหญ่ออกแล้วก็มาดึงร่มเล็กก็เสียชีวิตร้อยเอกสุวิทย์สุวรรณปรีชา นั่นแหละเกาะหมู่มาเที่ยวนั้น
อ๋อครับ นั่นนะเพื่อนคุณพ่อผมนะครับ
เหรอคะนั่นเนี่ย
ครับครับ
เป็นอาจารย์
ผม ผมยังจำได้เลยท่านแสดงการโดด
แสดงค่ะ
ให้ตื่นเต้น ใช่ไหมครับท่าน
ค่ะ
ดึงร่มใหญ่ทิ้งใช่ไหมครับดึงร่มใหญ่ทิ้ง
ใช่ใช่ค่ะแล้วมาดึงร่มเล็กแต่
แล้วมาดิ่งร่มเล็ก
ร่มเล็กไม่กลางเพราะอะไรก็ไม่รู้
นี่ผมเพิ่งทราบนะครับแล้วก็พอท่านพอพี่นภาเอ่ยชื่อมาเนี่ยผมถึง สะกิดใจเพราะว่าคุณพ่อผมเคยเล่าให้ฟัง ว่าสุวิทย์สุวรรณปรีชาเนี่ยเขา
อืม
ถึงขั้นเลยที่เรียกว่าโดดลงมาร่มใหญ่กลางแล้วเขาปลดทิ้ง
ค่ะ
ให้คนตื่นเต้นอีก
คนติดแล้วคนเยอะมาก
แล้วก็ อืม รวมๆแล้วเนี่ยพี่นภาโดดมาสัก กี่ตุบครับเนี่ย ประมาณ
มันนับไม่ถ้วนอ่ะไอ้ ที่จดจดไว้ก็จำไม่ได้แล้วค่ะ บางวันบางวันโดดสามครั้งยังมีเลยค่ะวันเดียวอ่ะ
โดดลงมาแล้วก็มาพับร่มเองใช่ไหมครับ
พับต้องพับเองนะมันไม่ไม่กล้าใครพับหรอกค่ะ ต้องพับเอง คือไม่เชื่อมือคนอื่น
ครับ เคยมีอุบัติเหตุอะไรยังไงไหมครับเอ่อเรื่องร่ม
ก็ เคยมีเคยมี หลายครั้งเหมือนกัน คือ มีเครื่องบินนะเกี่ยวกับเครื่องบินด้วยเครื่องบินขึ้นแล้วขึ้นไม่ ยังไม่ทัน มันเครื่องมันเลยเลยสนามไปอ่ะ เครื่องมันโหลดมันขึ้นขึ้นแล้วมัน มันดึงขึ้นไม่ได้มันก็พ้นสนามมันก็เลย เครื่องบินไป เป็นอะไรจอมปลวกอ่ะชน หมดสติไปเฉยๆเก็บแบบ มันมันเหมือนกับหลับอ่ะพันตอนนั้นหลับเลยค่ะหลับไปตั้งหลายวัน แต่ไม่มีแผลบาดแผลอะไรนะคะ มันมัน บอกไม่ถูกอ่ะ แล้วพอฟื้นขึ้นมาก็ ก็อย่างเดิมอ่ะเขายังถามว่ากลัวไหม มันก็ไม่กลัวกลัวมั่งไม่กลัวมั่ง <laughs> บอกไม่ถูก <laughs> แต่ใจชอบนะฮะ
นักโดดในเครื่องทั้งหมด
ในเครื่องทั้งหมดก็มันก็ไม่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 มีเป็นไรแล้วค่ะปิดแต่ละระบมระบมไปหมด
บาดเจ็บ
เพราะเครื่องมันเหวี่ยงด้วย
อืม
แต่ไม่มีใครเสียชีวิตนะ แล้วมีที่ที่พระราชนีมาเยี่ยมศูนย์การบินน่ะ
อ๋อครับ
ก็ โดด เสร็จแล้ว คนเยอะเท้าแก่งให้ให้หนีไปอ่ะ เท้าไปกระแทกข้างเดียว <laughs> กระดูกแตกเลย เอ็นขาดกระดูกแตก
อ๋อ
ก็เลยหยุดมานาน ภูมิใจมากจ้ะ โดดหน้าพระที่นั่งเนี่ยภูมิใจมากเลย
อืมที่หน้าพระที่นั่งวันนั้นที่หมายถึงหน้าเอ่อพระพักตร์สมเด็จย่าใช่ไหมครับ
ที่ ที่สมเด็จย่าด้วยแล้วก็ที่สนามม้าน่ะ นางเลิ้งครั้งหนึ่ง นั่นแหละตั้งแต่นั้นมาก็หยุด แขนล่มเลยเกือบเกือบสี่สิบมา
แล้วหลังจากพี่เนี่ยมีรุ่นอื่นๆอีกไหมครับนักโดดร่มหญิง
ก็มีเขาก็รับมาเรื่อยๆค่ะ พวกที่ที่อยู่สกอเนี่ยก็ต้องโดดร่มเป็นทุกคนค่ะ
แล้วทราบว่าลูกสาวพี่นิธินันเนี่ยเก่งเนี่ยก็ เป็นนักโดดฟรีฟอลด้วยเช่นกัน
ฉันโดดตอน ที่ท้องหกเดือนฉันยังโดดอยู่ <laughs> บอกไปเป็นเจ้าหน้าที่สนามที่จริงแล้วไปโดดค่ะมัน ก็เหมือนไม่มีอะไรอ่ะ
ครับ
คนไอ้ครูฝึกเขาไม่รู้หรอก เขาไม่ดิ้นเลยหกเดือนอ่ะพอเขาดิ้นไปแล้วฉัน
ตอน
ฉันก็โดดไปเรื่อยอ่ะ พอดิ้นก็หยุดเลย
เอ่อตอนท้องนิธินันใช่ไหมครับนั่นอ่ะ
ใช่ใช่จ้ะ
เออเขาก็เลยเกิดมาต้องมาโดดร่มอีก <laughs> นะครับพี่ได้รางวัลอะไรมาเยอะไหมตอนไปแข่งอะไรต่างๆแล้ว
เยอะอ่ะเขาแบบได้ส่วนมากจะได้รางวัลอ่ะ
พี่อยู่ลพบุรีเห็นเขาโดดโดดกันยังไปดูเขาอยู่ไหมเนี่ย
ลูกโดดจะไม่กล้าไปดูเลย เขาเขาบอกใจดำไม่ไปดูลูกบอก ไม่กล้าดู
อีกนิดเดียวที่ เอ่อผมชื่นชมอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นหนี้บุญคุณกันอยู่นะครับตอนเป็นนักเรียนในร้อยแล้วก็ไปโดด พวกพี่เนี่ยเป็นคนพับร่มให้นะครับ
นะ
แล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้พวกเราผมไปเรียนรุ่นหนึ่งร้อยสาม เป็นจบเป็นนักเรียนในร้อยจปรโดดสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ
อ๋อ อ๋อ
เป็นรุ่นที่สำเร็จหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สิบแปดอืม
ครับปีหนึ่งแปดนะครับสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครตกไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ปลอดภัยกันทุกคนมีบาดเจ็บบ้างนะครับแต่สำเร็จหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่า
ก็ยังนึกถึงว่าใครเป็นคนพับร่มให้เรา และเราก็
ค่ะ
จะบอกกันเสมอว่าอย่าไปทะเลาะกับพวกพับร่มพี่พับร่มเขานะ เดี๋ยว เอาเอามุงเอาเต็นท์ใส่มาให้นะครับโดดออกมาแล้วมันไม่ใช่ร่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังล้อกันอยู่นะครับตอนเป็นนักเรียนในร้อย เพื่อนๆครับ ที่พูดคุยกันตรงนี้แค่นี้ ก็พอหอมปากหอมคอพอเป็นสังเขปนะครับ การปฏิบัติงานจริง ทั้งโดดแบบสายดึงประจำที่ และโดดแบบเหินเวหา มีรายละเอียดปลีกย่อย มีเรื่องทางเทคนิคอีกมหาศาล ถ้าพลาดพลั้ง ก็ต้องจ่ายกันด้วยชีวิต มีการสูญเสียเกิดขึ้นไม่น้อย แต่ไม่ค่อยเป็นข่าว มีอุบัติเหตุ แม้กระทั่งร่มไปพันกับตัวเครื่องบิน หรือสายดึงประจำที่พันคอนักโดด ลมกันโชก ร่มลากบนพื้นดิน ศีรษะของนักโดดไปชนคันนาคอหักตาย ร่ม เข้าไปพันกันบนอากาศแล้วร่มหุบตกลงมาตายทั้งคู่ มีคำกล่าวว่า ถ้าเมื่อใด เท้าพ้นพื้น มันคืออันตรายทั้งนั้น สายโลหิตแห่งความเป็นพลร่มหญิงนักดิ่งพสุธา ยังถูกถ่ายทอดมายังลูกสาวคือนิธินัน ปัจจุบันเป็นลูกจ้างประจำของโรงงานที่สี่กรมพลาธิการทหารบก ซึ่งเธอมีหน้าที่ในการผลิตร่ม และอุปกรณ์ส่งทางอากาศ ในกองทัพ เธอรับมรดกความกล้าหาญ มาเป็นนักดิ่งพสุธาด้วยเช่นกัน โดดมาแล้วกว่าสามร้อยครั้ง รวมทั้งการเข้าแข่งขันในประเทศและต่างประเทศ ที่เธอแสนจะภาคภูมิใจ ปัจจุบันเธอได้ถอยห่างออกมาจากการโดดแล้ว เธอบอกว่า ความยากประการเดียว คือไม่มีเครื่องบินให้ขึ้นไปโดด ต้องคอยหาข่าวว่ามีเครื่องบินชนิดใด ที่จะขึ้นบิน เธอและทีมงาน จะขอถือโอกาสไปขึ้นเครื่อง เพื่อโดดลงมาโดยไม่ลังเลใจ และปัจจุบันบุตรชายของเธอ ที่ชื่อสิบโทสหรัฐ ก็ยังรับราชการเป็นทหารพลร่มในจังหวัดลพบุรี ท้ายที่สุดนี้ปู่แป๊ะต้องขอขอบคุณมิตรสหายทั้งหลายที่ช่วยติดต่อประสานงาน ตามหาคุณพี่นภายอดยิ่ง ตลอดจนคนในครอบครัว เพื่อให้ปู่แป๊ะได้สัมภาษณ์พูดคุย ให้คุณพี่นภา ได้เล่าประสบการณ์ ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ ให้กับคนไทยได้รับทราบ ฝากกดไลค์แชร์ และกดติดตาม ปู่แปะ ขอบคุณ สวัสดีครับ
และสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ